นั่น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 กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ กับคลิป MOTOVLOG นะครับ ตอนนี้เป็นตอนที่สี่นะครับ ก็พบกันไปสามตอนแล้วนะครับ วันนี้ก็ออกมาทำธุระนะครับ เดี๋ยวจะมุ่งหน้าไปทางเพชรบุรีตัดใหม่นะครับ โดยปกติก็เคยมานะครับ เวลานี้ช่วง สายๆนะ แต่ว่ามันวันนี้มัน ทำแม่งทำแม่งทำไมรถมันติดจังวะ <laughs> เอ่อ เท่าที่จำได้นะครับ ถ้าเวลานี้ แล้วก็เส้นนี้จุดอย่างนี้ติดแบบนี้ <laughs> มีเรื่องเดียวครับ แน่ๆ ข้างหน้ามีด่านนะ <laughs> โอ้ย คือผมไม่กลัวอะไรหรอกด่าน แต่ว่ามันโหเร็วเด็กกว่าจะไปได้ เดี๋ยวไปทางนี้ดีกว่า คือเราวิ่งเส้นนี้บ่อย มันจำได้ไง นี้เขามีด่านกันอยู่ตรงโน้นแหละ อันนี้ไม่ไม่ได้หนีนะ ไม่ได้หนีด่าน เพราะว่าเจอด่านก็ไม่ได้กลัวอะไร <laughs> แต่ว่ารถมันติดอะดูเด็มาวิ่งทางนี้ดีกว่า เดี๋ยววันหลังจะพาเที่ยวเส้นนี้นะ ดึกๆมีกิจกรรมเยอะเลยแถวนี้ <laughs> แต่ผมไม่ได้อยู่แถวนี้ตอนดึกๆหรอก ตอนเย็นก็กลับบ้านแล้ว แล้วก็เนี่ยเดี๋ยววิ่ง ต่อไปเรื่อยครับ วันนี้วิ่งอีกยาวเพราะว่าไปธุระนู่นแถวลาดกระบัง เส้นนี้ก็ พระรามเก้านะครับ วิ่งมาทางนี้ ตรงนี้ก็ยังมีด่านเนาะ มีตรงนี้ อย่างนี้เขาเรียกด่านลอยหรือเปล่าไม่แน่ใจ เพราะว่าไม่ได้ดูเหมือนไม่ได้ตั้งเป็นกิจลักษณะนะ พี่คนนั้น พอพ้นด่านปุ๊บเข้าด้านในเลย ผมไม่แน่ใจว่าตรงนี้เขาให้วิ่งคู่ขนานตรงนี้หรือเปล่าสำหรับมอเตอร์ไซค์นะ แต่ว่าก็ไม่กล้าขึ้นไปสะพานลอยหรือวิ่งข้างในอ่ะ เพราะว่าเราไม่คุ้นทางนะ กลัวกลัวมันจะผิด ค่อยๆไปทางด้านทางซ้ายนี่ดีกว่า นี่วิ่งมาถึงตรงนี้นะครับ วิ่งเข้าด้านในตามรูทีน อ่ะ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  <laughs> โอ้โห ตรงนี้ก็มีนะครับ เจ้าหน้าที่ อ่า ขยันขันแข็ง ก็โอเคครับ ถ้าเกิดว่าเป็นการ กวดขัน ตามปกติเนาะ ไปทางนี้ดีกว่า เมื่อกี้ผมไปแวะไปธุระทางโน้นมานะครับ คราวนี้ก็วิ่งกลับเข้ามา เส้น ที่ใช้งานประจำประจำแล้วคือศรีนครินทร์นะครับ ว่าติดอย่างนี้ อ่า มีป้าย โอ้ แน่นอน สถานเดียว มีพี่ๆตำรวจเขามา ปฏิบัติหน้าที่กันนะ เราไม่ได้อคติอะไร เห็นไหม เห็นไหม คนมันรอดอะ รอดอะ <laughs> เคยโดนหรือเปล่า เคยโดนหรือเปล่า ไม่เคยนะครับ คันนี้ ไม่เคย ไม่เคยผิดอะไรนะครับ เห็นไหมครับ โอเคครับ วันนี้ก็คือพามาให้ดูว่า โห เจ้าหน้าที่เขาขยันขันแข็งกันขนาดไหน ไปทางไหนก็เจอด่าน ไปทางไหนก็เจอด่านนะ เออ ก็โอเคอะ เป็นหน้าที่เขาใช่ไหม ไอเราใช้รถใช้ถนนก็ต้องระมัดระวังกันไปนะครับ ให้อยู่ในกฎในระเบียบ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวมาพบกันใหม่ใน อี พี หน้าจะมีอะไรมานำเสนออีกก็ มาติดตามชมกันได้นะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์ได้ แล้วก็อย่าลืมนะครับ กดติดตามกด Subscribe ด้านล่างไว้ได้เลย เดี๋ยวมีตอนใหม่ๆ อัพเข้ามามันจะได้แจ้งให้ทราบ แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ